เก็บกล้วยไปกินมานอนนี่
<laughs> เออเอาไปตำหัวปลี
เอาไปตำหัวปลี
มันยังไม่พ้นหรือเปล่า
นี่กี่โมงแล้วเนี่ย
มัน 5 โมงแล้ว
โอ้ยมืดแล้วอ่ะยังไม่ได้เห็ดเลย
เห็นละเงี้ยไง ว้าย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 
ตัดไหน
ว้าย
มานี่มานี่ เอากล้วยไหมได้กล้วย
<laughs> จะเอากล้วยหรือจะเอาเห็ด
กล้วยแก่แล้วนี่ถ้าไม่เก็บเนี่ย
อ๋อ
สุกแล้วนี่
เออเก๋
ว้าวเห็ดตัวนี้ เห็ดตัวนี้
จะเอากล้วยเดี๋ยว
เห็ดตัวนี้เห็นแต่กล้วย เฮ้ยเห็ดโคน
มีแค่นี้บอก
เห็ดโคนเพื่อนๆดู
เออ ดูดีดีดูหนูไอ้จุ้มมันหนูนู่นมันกำลังจุ้มนู่น
ไหนไหน
นี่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 จุ้มเล็กๆสองจุ้มเนี่ย
ไหนดู สองจุ่มบ่
ดูดีๆนะ
ไหนเดี๋ยวก่อนโอ้
มันมืด
จุ่มจุ่มโอ้โอ้
เอ้า
เดี๋ยวก่อน
ไม่มีอะไรใส่ด้วย
จะไปเก็บกล้วย นี่ใบตองเยอะแยะ
เอ้า เออเก็บไปก่อน
อุ้ย ต้องเอาอันเนี้ย
เราไม่ได้เอาไม้มัดงัดเลย
ขุด
นี่นี่ ไม้ก็ไม่ต้องเอาขามันไงพี่ส้ม
เฮ้ย
ฮะ <laughs> ไม่
ต้องเอา
เออเออเออ วิจิ๋วมากวิขายาวมาก
หิวมาก โอ้เพื่อนๆดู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 
ขายาวขายาว
นี่แหละกระโจสมัยแต่ก่อนอ่ะ
ใช่กระโจเบนเหรอ
กระโจแบบนี้แหละ
กระโจเบนเหรอ วิพี่มันกำลังตะบุตะบิเลย
ซูมให้เพื่อนๆดูหน่อยเนี่ยจุ่มมันจุ่มอ่ะ
ซูมยังไงอะ
เอากล้องมาใกล้ๆอ่ะ
อ๋อ
ซูมภาพมันจะแตก
อ๋อ
กล้อง
นี่
ไม่ได้เป็นกล้องระดับ
นี่นะคะจะปุจะปินี่น่ะ
ปูจุปีเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆ
เห็นไหมนี่ มันกำลัง อุ๋ยอุ๋ยอุ๋ยนี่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 
นี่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  อุ้ยระวังไม้ทิ่มตาโอ้นี่นี่จุปูจุปีสองสามอันนี่
อุ๋ย เออ
เพื่อนๆดู
สวยมาก
อุ้ยสวยมาก
อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ก่อน
อันนี้อันนี้นี่นี่ อุ้ยพี่เหยียบ
<laughs> นี่นี่นี่
เออหนูมองไม่เห็นที่ไหน บัวละเออ
คุ้มคุ้มคุ้ม มือนี่คุ้ม
เอานู่นเอออันนั้นละ
นี่ หัวจะทิ่มเลย
แล้วก็ไม่เอาไม้ไม่เอามีดอะไรมาเนาะเราอะ
อ่ะเพื่อนๆ
กลัวไม่ได้ไง แกะเวชเนง
ต้องมาเหมือนอย่าเตรียมตัวเหมือนออเรนเอากระเป๋ามานั่น <laughs> มันจะได้
อันนี้เขาที่แรกเขามีกระโปรงมีกระเป๋านะหลังๆเขาไม่มีอะไรแล้ว
เขาไม่มีอะไรมาเขาจะมา
ตัวเปล่าแล้ว
เหมือนไม่ต้องมีอะไรทั้งนั้นเดี๋ยวมันจะจาว
มันจะจาว
เก็บกล้วยไหม
ไม่ไปดูอีกตัว ไม่มีมีดนู้จะเก็บยังไง เดี๋ยวค่อยบอกแม่ เอาไปบ้านไหมล่ะ เก็บเอาไปกินที่หอ
ไม่เอา
เอาไปเป็นตุ่มอ่ะมันต้องประตุ่มไหมจ้าหรือยัง
เอาไปเดี๋ยวก็
เดี๋ยวมันก็เหลืองเอง ไหนมีบ่โอ้
น้อยยน
หมานแท้
มันจะมีอีกไหม
พี่ส้มเปิดดูฝั่งนู้นน่ะฝั่งกล้วยฝั่งนู้นดูดิ นู้นน่ะทางนู้นน่ะ
เดี๋ยว
มา เดี๋ยวตากล้องถือให้ อ๋อผัดกะเพราก็ได้นะยายส้ม ผัดกะเพราได้แล้ว
มันจะมองยังไงวะ
ก็ ถ้ามันเห็นน่ะมันเห็นเขาว่าเขาเอาซาวสกูเลย
มันจะเห็น
หนู
<laughs>
มันน่าจะไม่มีหรอกเดี๋ยวไปหาฝั่งนู้น
ไป
มา
ฝั่งนี้ไม่ดูอีกเหรอ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้เออใต้ต้นทางนี้แหละ
โอ้ยธรณีจะสูบอเรน
เออยาว <laughs> งัดไม่ได้นะ นี่ไปดูตรงนี้ใต้ต้นมะหนุน เดินเข้ามาฝั่งนี้ เดินทางนี้ทางนี้ เนี่ยเดิน เข้ามาทางนี้
ครบยัง
เออเขาสีแล้ว เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นอีกต่อ
ตัดก่อนไป